มีเอ่อส่งออก
เอาเพิ่มเพิ่มเยอะๆไปเลย
เอาของพี่อยู่ไหน
เอากลับบ้านไปได้เลยครับคุณฝน
หนูคืนไปแล้วหนูคืนไปแล้ว ใช่ใช่
คุณฝนจะเอากี่กระปุกหยิบได้ไปเลยนะครับ ยิ่งไงเขียวๆทั้งล่างเยอะๆนะกลิ่นหอมแรงชื่นใจ มาต่อไปตัวนี้เป็นแคลเซียมผมบอกเลยว่าณปัจจุบันผมยังกินมันอยู่ทุกวันนะครับ
อันนี้ด้วย
ตัวนี้คืออร่อยมากเพื่อนๆหลายคนเนี่ย
ค่ะ ชอบอ่ะคุกกี้อ่ะ
อันนี้คือกินง่ายทุกเช้า อุ๊ยอุ๊ยหลุดมือ
อุ้ย อันนี้ทานง่ายสามารถกดได้
ลื่นลื่นลื่นผลอับ ไม่ เอฟ ซี รู้ป่ะ อันเนี้ย
รู้เปล่าว่าอะไรคะ
ใครกินเอ้ยมีอยู่ อันเนี้ย ฉีกง่ายๆอย่างนี้เลย และอร่อยมากแล้วผมบอกเลยนะเพื่อนๆเด็กๆชอบกิน
ค่ะ
ระวัง
มาก
ต้องกั้นหายใจก่อนนะ
สำลัก
ตอนกินอย่าไปคุยกับใคร
เออ
มันเป็นยังไงบ้างคะพี่แน็กรสชาติมันเป็นยังไงบ้างคะ อร่อย ตัวนี้เป็นแคลเซียมนะคะ รีวิวหน่อยค่ะ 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 เป็นแคลเซียมวิธีกินคือเอาไว้ใต้ลิ้นนะคะ จะได้ไม่สำลัก ตัวนี้จะได้ไม่สำลักทานง่าย
เอฟ อร่อยมาก ผมอ่ะขอขายด้วยความอร่อยก่อน
กลิ่นหอมด้วย
พี่แน็กมันก่อน
เอฟ ซี ซื้อเลย อันนี้เท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
อันนี้เป็นกล่องนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ราคาดีมากจาก สี่ร้อยห้าสิบ หลายๆคนน่าจะเคยลองแล้วตัวนี้
ว้าย ค่ะ
วิธีกินอันนี้โรย
เก่งดีนักอ่ะ
โรยเป็นผงแบบ
อ่ะสอนวิธีกินเข้าไป
วิธีกินสมมตินี่เป็นผงเป็นอาหารใช่ไหมเราสามารถแบบโรยบนอาหารได
กินเข้าไป อ่ะกินเข้าไปไม่กินเข้าไปอ่ะกินเข้าไป
้ อันนี้เรามีวิธีกินคือไว้ใต้ลิ้น
อ่ะ ให้หมดให้หมดจริงๆจริงๆขุงขิงกินให้หมด
อืม
ขุงขิงขุงขิงกินให้หมดจริงต่อเข้าไปเอออ่ะพูดคุยกับ เอฟ ซี หน่อย
อันนี้หนูกินบ่อยหนูสามารถพูดต่อได้เนี่ย
เอฟ ซี มาอันนี้กดเลยกดเลยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทอันนี้อร่อยมากจริงๆผมไม่รู้จะอธิบายยังไงขอเสียง
อร่อยจริง
เอฟ ซี ที่เคยซื้อไปหน่อยว่าอร่อยขนาดไหนช่วยพิมพ์หน่อยครับ
เอาไปเป็นเอาไปเป็นผงบนแบบน้ำปั่นอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็แบบบนเมนูอาหารก็ได้เหมือนกัน
มันสำลัก
เอออย่าไปพูดงั้นดิพูดงั้นได้ไงอ่ะฟาง
วันนี้ส่วนลดเยอะ
อ๋อไม่สำลักไม่สำลักไม่หนูไม่มีเทคนิคในการกินไงใครจะไปเชี่ยวชาญพี่ขุงขิงอ่ะ
ฟางแย่มาก อืม
ใช่
เอาปากกรอกเข้าไป
และนอกจากแคลเซียมวันนี้
เออ อ่ะพูดคุยไหนช่วงนี้เราเริ่มทำเพลงแล้วใช่ไหมช่วงนี้เราเริ่มทำเพลงแล้วด้วยเพราะว่าฟางเนี่ยแต่งเพลงเก่งนะอ่ะพูดมา
เออเออ
เฮ้ยอยู่หน้ากล้อง
เฮ้ย มันมีสโมกมาด้วยเนี่ย
อยู่หน้าพูดดิอยู่หน้ากล้องคุยดีๆ
เอฟเฟกต์ปะเนี่ย
คือมันอร่อย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นไม่ได้ของเขาดี
ไม่ใช่หมายถึงว่ามัน
ไม่เรารู้เปล่าว่าเขาเนี่ยอันนี้เป็นแคลเซียมเข้มข้นนะอันนี้เป็นแคลเซียมเข้มข้นจริงนะ เอฟ ซี ใครไม่เคยกินกดซื้อเลย
โอ้ยอร่อยมากอร่อยมาก
อันนี้อร่อยมากจริงๆคือบอกเลยว่ามันมันทำให้อะไรรู้ป่ะการที่สมมุติว่าทุกวันเราต้องมากินแคลเซียมที่มันไม่อร่อยบางทีมันขี้เกียจแต่พอมันมีอย่างเงี้ยเพื่อนๆผมฉีกกินทุกเช้าทุกกลางคืนเลยเพราะว่าผมมีเยอะนะผมเหลือเยอะจากที่ว่าเขาเอามาให้นะ
เด็กๆชอบด้วย
ลูกค้าให้แล้วไม่เอาคืนด้วยผมชอบเด็กๆแถวบ้านเนี่ยกินกันแบบ โอ้โหมันอร่อยมากไม่ได้ไม่ได้อร่อยอย่างเดียวมีความดีด้วยคือเป็นแคลเซียมมีอะไรบ้างหลายๆอย่างเดี๋ยวให้น้องๆอธิบาย
ใช่ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันได้ด้วยเล็บสวยด้วยอันนี้แคลเซียมสำคัญมากตั้งแต่เด็กจนแบบผู้สูงอายุก็สามารถทานได้เพราะบางที
อืม ค่ะ ใช่ ใครที่รากฟันเริ่มไม่แข็งแรงอ่ะอันเนี้ย
น้องเหมียว
ใช่
น้องเหมียว น้องหมิวมาลองกินดู
เรากิน
อ่ะให้บอกถึงความอร่อย
สวัสดีค่ะ
อย่าโกหกนะว่าอร่อยจริงไหมกรอกเข้าไปเลยทานกรอก
ทานได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่แต่มันอร่อยจริงทุกคน
เข้าไปได้เลย อ่ะ อ่ะ
อร่อย อร่อยอร่อย
อ่ะพูดถึงความอร่อยลองบอกถึง
รสชาติเลยพูดพูดออกมา
อ่ะพูดพูด
ต้องพูด
พูดบอกให้พูด
ต้องพูด
ไม่ ไม่แต่อร่อยจริง อร่อยอร่อยจริง
sound effect อ่ะเมื่อกี้
น้องหมิวก็เหมือนกินขนมนะ
ไม่น้องอาจจะหนาวควันออก
อ๋อหนาวแต่คืออร่อยจริง
เฮ้ยแต่น้องเก่งนะน้องไม่สำลัก
อร่อยอร่อยมาก
อ่ะแต่อร่อยจริงไหมล่ะ
เลยอ่ะ
อร่อยเหมือนแบบว่าช็อกโกแลต
เออ ก็มันช็อกโกแลตนั่นแหละเฮ้ยเอ้ยเอ้ยกินแล้วเก่งเว้ยไม่มีไม่มี
มันมันเป็นรสชาติคุกกี
เอ อ
เฮ้ยแต่แต่อันนี้อันอันนี้ให้ยืนยันเรื่องอร่อยและกินง่ายสมมุติว่าถ้าเป็นแคลเซียมถ้าต้องเป็นเม็ดมะดงนุ่งดื่มน้ำ
้
ใช
ดื่มน้ำอ่ะบาง่ทีเด็กบางคนอ่ะไม่ยอมกินแต่ถ้าตัวเนี้ยคือซื้อไปลูกๆคุณอ่ะกินหมดกล่อง
อร่อยมากเลยค่ะ
กินหมดกล่องก่อนถึงเวลาแน่นอนอันนี้ผมพูดจริงอันนี้อร่อยจริงผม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 กินบ่อยมากๆนะครับผม
อันนี้เป็นแคลเซียมจากสาหร่ายทะเลนะคะที่นิวซีแลนด์นี่ไงเขียนอยู่
อ่ะไปรู้ได้ไงอ่ะ อ๋อ โอเค
ทุกคนมันอร่อยมากมันอร่อยมากคือมันกินซองเดียวไม่ได้กินหลายซองได้บ้างวันหนึ่ง
เออ คือคือผม
อ่า
กินเออกินได้
เนาะ
ถ้าคุณมีตังค์ซื้อ กินหลายซองได้แต่บอกว่าเวลากินอย่าเพิ่งไปแบบรีบคุยกับใครก็ค่อยๆกินแล้วก็แบบให้มันกลืนลง
ค่ะ
อ่า
ปกติก่อนแต่ตัวนี้อร่อยจริงแนะนำเพื่อนๆซื้อไปให้ลูกๆได้เลยนะครับผมเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
ยา
คุณ
อร่อย
ราคาดีนะ
พ่อคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องการนะคะบางทีผู้สูงอายุต้องการแบบแคลเซียม
ทำไมต้องลูกๆอ่ะปู่ย่าตายายได้ปะ
ได้เพราะอุ้ย
ใครกดใส่ตะกร้าแล้วอย่าลืมชำระเงินนะ เพราะว่าถ้าเกิดลงไลฟ์ราคาจะเด้งเป็น สี่ร้อยห้าสิบ แล้วนะ
อ่า
จาก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตอนนี้
มีสิบซองสิบซองใน
ใช่
เพื่อนๆบอกว่าผสมกับซีเรียลอร่อยมาก
กล่องนี้นะคะทุกคน
อ่ะ
เนา
ใช่ไหม
บางคนซื้อไปผสมกับ
ะ
กาแฟไปผสมกับ
อ่
น้ำปั่น
อะไรก็ได้
า
ผสมกับน้ำปั่นอร่อย
ให้มัน
อร่อยจริง
ทุกคน
เข้มข้นอ่ะ
อร่อยจริง
และแล้วนอกจากอันนี้แคลเซียมหนูมีตัวนี้มาฝากด้วยทุกคน
ยืนยันยืนยันยืนยัน
อันเนี้ยเป็นแบบผงน้องอิ่ม คือแบบกินปุ๊บมันจะช่วยแบบ
ดี
ระบบลำไส้ด้วย แล้วก็ทำให้เราอิ่มนาน
มันเหมาะกับผม
เหมาะกับพี่แน็ก
ด้วยอันเนี้ย
อันนี้กินอย่างไรครับ
ชงน้ำเย็น หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นี่ชงเข้าไปแล้วมันจะกลายแบบเป็นแบบวุ้นนิดๆทุกคน
อ่าเพื่อเป็นการให้แบบว่าไปทำให้อิ่มอิ่มท้องเพราะว่าอะไรรู้ป่ะบางคนแบบว่าจะได้ไม่กินจุกจิกพอกินไปปุ๊บเนี่ยจะ
อิ่มนาน ใช่
พี่ไง
รู้สึกอิ่มท้องพี่เนี่ยพี่เนี่ยช่วงนี้พี่ต้องกินพรุ่งนี้เลยมันสำคัญ
พี่ไง ใช่
เขาบอกว่า
มาก
ใช่
ตัวนี้วันหนึ่งอ่ะสามารถทานได้
หุย
สี่ถึงหก ซองเลยนะ
โอ้
หอมมากหอมมากผมชอบกินแบบง่ายๆ
ทุกคนในกล่องนะคะหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบห้าซองในนี้นะคะกินไปเลยจุก
ใช่
แพงป่ะน้องฟางอันนี้เท่าไหร่
ไม่แพง
ๆอันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะทุกคน
ราคาดีมากวันนี้ในไลฟ์พี่แน็กอ่ะ
ใช่จากหกร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ยคือคือ คือบอกก่อนกลิ่นหอมกลิ่นหอมมาก
ใช่หอม
หอมจริง
มากดซื้อได้เลยขึ้นตะกร้าหน่อย
หอมอะไรรู้ไหมนี่มันเป็นกลิ่นนี้ทุกคน อันนี้เขาเรียกลูกอะไรอ่ะ
เมลอนเหรอเมลอนเมลอน
เมลอน อันนี้หอม มันคือตัวนี้มีนี้ด้วย L-Carnitine มี L-Carnitine ช่วยแบบเรื่องแบบระบบขับถ่ายด้วย
ยา
ใครแบบต้องการแบบช่วยให้อิ่มนาน ต้องการเขาเรียกอะไรทำความสะอาดลำไส้อะไรเงี้ย
ถูกต้อง
ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะใช่
หรอ ทั้งคุมแล้วก็ช่วยเราด้วยใช่ไหมอ่
ใช่
อืม
า
เฮ้ยผมบอกก่อนนะเพื่อนๆซองเล็กๆนี้เข้มข้นมาก
อืม
รสชาตินี่คือเข้มข้นเลยจริงๆนะ
อยากให้ดูมันจะกลายเป็นวุ้น
เฮ้ย มันเข้มข้นมาก
นี่
อร่อยอร่อยด้วย เอฟ ซี อันนี้ใครที่ไหนไหนลองลองบอกแบบว่าอ่าอะไรว่าช่วยอะไรบ้างอีกทีหนึ่ง
ตัวนี้ ตัวนี้มี L-Carnitine ช่วยแบบเรื่องคุมหิว ช่วยแบบระบบขับถ่ายด้วย
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมัน ไม่มีไขมันเลยนะคะ
อ่า
อันเนี้ยสามารถทานได้ เป็นรสชาติผักแล้วก็ผลไม้รวม สิบสาม ชนิดเลย นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์
โอ้ย
อุ้ยทุกคนอันเนี้ยอันเนี้ยใครที่ทานเจสามารถกินอันนี้ได้นะคะ
แล้วกลิ่นหอม ทานง่าย
อันเนี้ย
อันนี้ อ๋อ อันนี้ใครทานเจ
นี่เขามีเครื่องหมายเจ
high calcium ทานง่าย
อยู่ข้างหลังนี่เห็นไหม
อันนี้ทานง่าย
จริงแม่
แต่แคลเซียมอันเนี้ย ผมชอบที่สุดจริงๆนะตั้งแต่ขายมาเพราะว่าคืออะไรรู้ป่ะมันเหมือนได้กินขนมเล่นไปด้วย
อ่า
และคือแบบว่าเขาทำมาดีจริงอ่ะมันเป็นของที่แบบเขาเขาใส่ของแบบมาครบๆจริงๆเลยก็คือทุกคนควรกินแคลเซียมทุกๆวันนะครับผม
แล้วก็บำรุงด้วย อืม ใช่
อันนี้หยิบฉีกทานง่ายแบบเห็นอย่างเงี้ยหยิบมาปุ๊บแล้วก็ฉีกแบบกินเพลินๆเดินไปด้วย
ค่ะ
อันเนี้ยชอบมาก
ไอตัวนี้อร่อย
ขอชิม
ใครอยากหุ่นดีกินอันนี้
ตัวนี้อร่อยมาก
ทุกคนที่พี่แน็กกินที่พี่ขิงกิน
ขอชิม
นี่มีสิบห้าซองในกล่องนี้นะคะ
นี่อันนี้หอม อันนี้หอมทานง่ายนะ
อืม สั่งแคลเซียมแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลย เอฟ ซีช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
ผมอยากอ่านคอมเมนต์
ทุกคนสั่งไฟเบอร์
เฮ้ย กดเลยราคาไม่แพงวันนี้เท่าไหร่ขอขึ้นที
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้คนกินเจก็กินได้
นี่นี่นี่เขาบอกว่าแม่ทานผงน้อง
นี่ขอนี้นะคะ
เดี๋ยวมาให้อีก
อิ่มอยู่มาเจอไลฟ์แน็กอ่าแต่ตัวตัวตัวนี้คือประมาณว่าพอกินเข้าไปเนี่ยมันจะไปทำให้เราแบบ
ผงน้องอิ่มอร่อย
เรื่องน่าจะคุมหิวได้ด้วยนะตัวเนี้ย
ใช่ช่วยช่วยทำความสะอาดลำไส้ได้ด้วย อันเนี้ยพี่แน็ก
อืม
หนึ่งวันสามารถทานได้สี่ถึงหกซองเลยนะ
อร่อย
ชอบทรงหนวดแมงสาบทรงหนวดแมงสาบเนี่ยคือถ้าทำงานที่บ้านเนี่ยมันดีมันไม่เครียดแต่ถ้าไปทำงานข้างนอกเนี่ยเครียดมาก
เก่งคอ
เอฟ ซี ทรงพวกนี้พอทำนะผมเนี่ยมันมันจะทำให้เก๊กตลอดเวลาแต่ว่าพออยู่ที่สตูไม่เครียดคือพอไปข้างนอกเนี่ยมันต้องนั่งรถอย่างเงี้ย
อ่ะ ค่ะ เก่งคอ เก่งคอ
แล้วไปดันโดนนั่งพับเพียบด้วยปวดคอไปเลยสองวันนะครับผมหุยอีกไม่กี่วันก็จะถึง meeting หมูกระทะละเป็นงานเรียกว่าเป็นงานกินหมูกระทะกับกับเพื่อนๆที่สุขใจละกันเพราะว่าผมก็จะไปนั่งกินหมูกระทะเฉยๆส่วนอากาศลิ้นเลยส่วนน้องๆใครอยากร้องเพลงก็ร้องกันไป
ถูกต้อง ครับผม
มา
จะเก่งทำไม
ว่า จะเก่งทำไม
แต่อันนี้ทานง่ายมากจริงๆ หนูชงเพิ่มแล้ว หนูโดนข้าวฟ่างแย่งไป
เอฟ ซีต้องต้องลองมีหนวดแมงสาบแบบนี้มันจะ
มันหอม มันหอมเมลอนมากทุกคน
เก่งธรรมชาติ
ใช่
อันเนี้ย มันกินแบบ
อันนี้
อันนี้ทานง่าย
ว่า
อันนี้เป็นเจ้าเดียวกันเหรอ
เจ้าเดียวกัน
คือ ซะมากินจะฮิวโซตัวนี้เลย มาใครที่แบบว่าอยากให้ช่วยคุมหิว
ใส่น้ำแข็งได้ไหม ใส่น้ำแข็งไหม
ได้จะใส่น้ำแข็งน้ำอุณหภูมิห้องอะไรได้หมด
ทุกคน ถ้าถ้าใส่น้ำแข็งแล้วใส่อันเนี้ยลงไปกินนะอร่อยมาก
อันนี้ทานง่าย
อืมไม่เมื่อกี้พี่กินแค่น้ำแบบปกติอุณหภูมิห้องก็อร่อยเพราะว่ารสชาติเขาอะเข้มข้นอะลองบอกว่าเข้มข้นมา
ใช่ทุกคนอันนี้ก็อร่อย
รสชาติเข้มข้น อร่อยทานง่าย มันจะมีความแบบเปรี้ยวๆนิดๆหอมด้วย
ได้ร้อยหกสิบเก้าเองเหรอ
หอมด้วยแล้วก็
อืม
ถูกมาก
ทานง่าย
เออเพื่อนๆกดซื้อเลยตัวนี้กดซื้อเลยส่วนใครที่มีลูกนะครับมีหรือว่าอยากซื้อแคลเซียมเพราะว่ายิ่งอายุเยอะเนี่ยบางทีมันผลิตแคลเซียมไม่ค่อยจะไหวแล้วก็อันนี้เลยมันขาดแคลเซียมนะตัวนี้เพื่อนๆกดซื้อได้เลยนะครับวันนี้ราคาไม่แพงเหมือนกันนะร้อยกว่าบาทนะแถมอร่อยด้วยกินได้หลายวันด้วย
ครับผม ถูกต้อง
เด็กๆเนี่ย ทำให้เด็กๆกินง่ายขึ้นมากๆเลยเด็กๆคือแทบจะแย่งกันกินต้องบอกว่า
ใช่ อาจจะขอเบิ้ลด้วย
ต้องต้องแบบว่าต้องห้ามกินแบบว่ามันมันเปลืองไม่ใช่อะไรหรอก
เกินเออใช่
อืม กดซื้อได้เลยทั้งสองอย่างนะครับส่วนใครอยากคุมหิวอันนี้ก็
อันนี้หนูเชียร์แคลต่ำด้วยสิบสองแคล
ละลายง่าย อ่าสิบสองแคลนี่คือต่ำ
อืม
ใช
มากๆวันนี้คือ่ผมก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วผมก็จะรู้สึกอิ่มอยู่ท้องแล้ว
ใช่
แล้วก็น่าจะโดนหลายๆตัวก็อาจจะต้องเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง
ใช่
ถูกต้อง
อะไรเงี้ย เอ
หอมเมลอนทานง่ายดื่มง่ายชง
อ
หอมจริงหอมจริง
ง่าย
หอมจริง
อันเนี้ยเชียร์ถ้าเกิดว่าใครแบบต้องการแบบวิลำทรงลำไส้
เน็ตไม่ลด speed สวัสดีครับ ตั้งชื่อได้เท่มากอืมวันนี้มีคนมีใครมาดูบ้างเนี่ยเช็คชื่อ เอฟ ซี หน่อยเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ไปเที่ยวที่อื่นแล้วเออ เอฟ ซี บอกจะให้อยู่ได้ไงอยู่มันตั้งกี่ปีแล้วให้เบื่อบ้างเถอะ
โอ้
ถูก
เอ
ผ่าน
อ
ไม่เป็นไรวนกลับมาใหม่
มาตั้งนานเพิ่งสองร้อยแชร์เฮ้ยสองร้อยแชร์อะไรอะสองพัน
สองพัน
โอ้โหแค่นี้ก็บุญแล้ว
แชร์
แค่นี้ก็บุญมากๆแล้วขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่อยู่จ้านี่อยู่อยู่อยู่หลายคน
โอเค โอเคเลิศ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 
สามล้านสี่หนูนานมากเลยนะประมาณสองปีหนูถึงทำได้สามล้านสี่รวมกัน
เขาบอกว่าหนึ่งซองเท่ากับสลัดสามจาน
อยากรู้มีคนซื้อแอร์ไปจริงๆไหมเนี่ยมาเดี๋ยวเราขอเดี๋ยวค่อยมาถามเดี๋ยวค่อยมาถามเนี่ยแล้วตัวนี้คืออะไรครับผม
เลย เลยเหรอ
อะไรนะ
ไขมันและน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์อันนี้บอกไปแล้วอันเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ไอตัวนี้คืออะไร
อันนี้เป็นสเปรย์ฉีดผม
ฉีดผม
ใช่คู่แคมพี่
มันฉีดผมยังไงเนี่ยฉีดแล้วช่วยอะไรบ้างใครมาลองบอกหน่อยเร็ว
อันนี้เป็นสเปรย์ฉีดผมถ้าเกิดว่าเขาเรียก
อืม
ว้าว
ป้องกันป้องกันความร้อนได้ด้วย
my god
คือมันมันเหมาะสำหรับอะไรนะ
บำรุงเส้นผมแล้วก็ปรับเพิ่มความแข็งแรงของเส้นผมค่ะอันเนี้ย
ใช่ ทำให้ผมสุขภาพดี
คือ ใช
มีโปร่ตีนเพิ่มโปรตีนให้กับเส้นผมใครผมไม่แข็งแรง
ใช่โปรตีนจากโสมถูกต้อง
ใครผมไม่แข็งแรง
นี่ไหมที่ทำสีผมเนี่ยต้องใช้
ขาดง่าย ฉีดเข้าไปก่อนทำความร้อนใช้ได้แล้วกลิ่นหอมมากหัวสเปรย์ฉีดง่ายมากดูนะความฟุ้งอ้าวเปิดก่อนนี่อ๋อตรงนี้ล็อกได้นะทุกคนวิธีคือตรงนี้ตรงหัวสเปรย์สามารถพกพาได้ล็อกได้เปิดปุ๊บอย่างนี้แล้วเราก็ฉีดเนี่ยหัวสเปรย์คือแบบฟุ้งมากถ้าเกิดว่าใครแบบผมไม่แข็งแรงก่อนทำความร้อนนี่เป็นการเพิ่มโปรตีนให้กับเส้นผมด้วย
อ่า อ่า เนาะไหนดูลอง <laughs> ชิดเข้าหน้า
แล้วกลิ่นหอมกลิ่นหอมมากดูฉีดให้ฉีดให้
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุ้มมากฉีดอย่างนี้ปุ๊บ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 
ว้าโอ้ยเข้าหู
คือคือมันหอมแบบสดชื่นอ่ะทุกคนอันเนี้ย
อุ้ย
เฮ้ยกลิ่นหอมเว้ย
ใช่ไหม
หอมหอมพันธมิตรหอมหอมฟางฟางฉีดไปเนี่ยหอมจริง
อุ้ย ใช่ หอมมาก
เฮ้ยอันนี้หอมเลยอันนี้ก็หอมเออ
มันหอมแบบ fresh สดชื่นอะทุกคนเหมือนอาบน้ำใหม่อะ
ราคาเท่าไหร่เนี่ย เอออันนี้ก็คืออ่า
อ่า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทบอกเลยว่าตัวนี้คือช่วยสำหรับใครที่อะไรนะ
เวลา
ผม
ผมไม่แข็งแรงหรือว่าผมหลุดร่วงง่ายตัวนี้เป็นการ
อ่ามันช่วยทำให้ผมแข็งแรง เออ
ใช่
เพิ่มโปรตีนให้เส้นผมพอโปรตีนผมเหมือนวิตามินผมมันแข็งแรงใช่ปะมันจะทำให้ผมที่เราแบบร่วงเร็วๆอ่ะมันก็จะอยู่นานขึ้น
เออ เออ
ครับผม
ใครแบบผมงอกใหม่ด้วยนี่
ขวด ขวดเขาดูฉีดง่ายไว้เดี๋ยวมันตามมา เฮ้ยอันนี้ดูดู
คืออันเนี้ยมันมีมันมีสารสกัดจากโสมนะคะ
นี่หรือว่า
แล้วก็โปรตีนไหม
กดปลดล็อก
เน้น เน้นไปที่แบบบริเวณโคนผมได้อย่าง
โคนผม
แป๊บนึงนะคือกลิ่นหอมกลิ่นหอม
นี้ได้
หอมจริงเฮ้ยมันเย็น
กลิ่นหอม
ใช่
เย็นด้วยป่ะ มันเย็นเย็นด้วยป่ะ
ใช่
ร้อน
มันเย็น
มันจะหอมเย็นๆด้วย
แกลองฉีดดูไหมล่ะ
เออ ได้เดี๋ยวเข้ามาฉีดแป๊บนึงลองลองดูกัน
จาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทวันนี้เหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่หอมแบบเย็นๆนะทุกคน
จากหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยกว่าบาทเลย
ฉีดตรงไหนผมขึ้นตรงนั้น
ถูกมากทุกคนแม่มันเย็นเย็น
<coughs> ฉีดตรงไหนผมขึ้นตรงนั้น สมมติผมตรงนี้พี่อะ
มันเย็นเย็นอ่ะ
พี่รู้สึกว่าถ้าสมมติ
ไม่ดูหนังหัว
<laughs> ถ้ารู้สึกว่าผมตรงนี้มันแบบบางใช่ไหม
อ่ะ
เราก็ฉีดไปบริเวณแบบ
ปึ้ง
อย่างนี้
อ่ะแล้วก็วนๆปะอ่า
ไม่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะช่วงนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ผมเยอะ
ใช่
เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ผมเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆหลายคนเนี่ยรู้ว่าสรรพคุณเนี่ยเป็นอะไรยิ่งถ้าสรรพคุณเยอะมันยิ่งแพงนะปกติแต่นี่คือขายอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบ
มาแล้วชีวิตลูกแม่เลย
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าบาทฉีดปุ๊บหวานฉ่ำแบบที่นั่นบอกเลย
ถูกต้อง ใช่
เอฟ ซี กดซื้อไปเลยแล้วก็ดูสรรพคุณตามที่เขาบอกเลยนะครับผมใครที่ผมอ่อนแอหนังหัวตรงที่มันเริ่มเริ่ม
ใช่ ผมอ่อนเอง
เออผมอ่อนแอตรงไหนที่ว่ามันมันแบบถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันแบบเริ่มแบบเฮ้ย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 มันโบโบเบเบไป
หรือใครผมร่วงนะ
พอพอไปไป
ใครผมร่วงบ่อย
รักษาผมนะครับอย่าไปรักษาตอนที่มันสายเกินไปเอฟซีใช้
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่
กดซื้อเลยแล้วราคาไม่แพงด้วยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผม
ฉีดบนผมไปเยอะฉีดซะ ไม่ฉีดจะหัวลานไม่ใช่ไม่ใช่กดเลย เฮ้ยเขาทำมาง่ายตัวนี้คือทำมาง่าย
หนึ่งขวดใช้ได้สองถึงสามเดือนเลย
โอ้ยหัวเปียกแล้ว
ดูดูนี่
หนึ่งหนึ่งขวดใช้ได้สองถึงสามเดือน
หุย
หัว
คือ
เลย
แฉะแล้วเนี่ย
เนี่ยแล้วก็ขยี้
ว่าหอมว่ะ
แต่หอมจริง
ขยี้
หอมเว้ย
หัว
ขยี้
หอมจริงเว้ยไอ้โทบี้อันนี้หอม
หอมสดชื่นอันนี้หอมแบบเย็นๆด้วย
ไอ้โทบี้มันลองบอกความหอมดู
ผมพี่มาลองเร็วอันเนี้ย
นี่
เขาพี่คัมอน
ผมชอบอย่างหนึ่งนะอย่างเงี้ยนะคืออะไรรู้ป่ะสมมุติว่าผมเนี่ยโทบี้ฉีดฉีดฉีดเซ็ตเอาลองบอกความหอมเข้าไป
อืมเอ๊ะกลิ่นเหมือนแบบธรรมชาติอะพี่กลิ่นแบบ
เออกลิ่นมาดูธรรมชาติด้วย
อืม
ตัวนี้เลย
มันเย็นมันเย็นหัวเย็นปะ
เย็นเย็นเย็น
เย็นเย็น
มัน
เย็น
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 สบายเลยดิ
ฉีดแล้วอ่ะ
เออสบายเลย
ฉีดยังมาจะมาเย็นอะฉีดยัง
อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เอฟ ซี กดซื้อเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อของผมวันนี้ซื้ออันนี้ไปก่อนเออ
เออ
วันนี้ขายนี้ไปก่อน
อุ้ยมันหอมจริงมันหอมจริง
ไอ้แต่กลิ่นมันหอมมาก
พี่จากพันห้าเหลือร้อยเก้าสิบเก้าค่ะอยากลองลองเลยวันนี้กดเลย
บอกเลยว่าขวดแบบนี้มันคุ้มมากๆเลยนะพี่ซันพี่ซันกดซื้อยัง
ครับผม
กอย่ากดซื้อมันคุ้มมันคุ้มขวดแบบนี้มันคุ้ม
มีพี่บางคนได้ร้อยหกสิบเก้า
อื
ร้อยหกสิบเก้าคือใครได้ร้อยเก้ากดเลย
ม ใครรู้สึกผมไม่แข็งแรงผมเริ่มบางขึ้นหรืออะไรฉีดมันบนหนังศีรษะเลยนะครับตัวนี้วันนี้เพื่อนๆกดซื้อตัวนี้กันเลยแล้วก็มีอันนี้อีกด้วยอันนี้เขามาเจ้าเดียวกันใช่ไหมแล้วก็มีตัวนี้กินให้มันอิ่มท้องอิ่มเลยเพื่อนๆกินเข้าไปกินเข้าไป
เจ้าเดียวกัน ผมสวยหุ่นสวย
ชงกับน้ำแล้วกินเข้าไปอันนี้ชงกับน้ำแล้วกินเข้าไปนะครับผมผสมน้ำเขย่าเขย่าดื่มปุ๊บมันจะรู้สึกว่าเมื่อกี้แค่ตอนเราชงยังรู้สึกว่ามันจะมีวุ้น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 
เออ เออ ค่ะ
ใช่
อันนี้นี่นี่
ยา
มันจะกลายมันจะกลายเป็นผงวุ้นแบบนี้
นี่นี่นี่ มันจะเป็นผงวุ้นอย่างนี้
อ่า
พอมันเป็นผงวุ้นแบบนี้แล้วคิดดูดิว่ามันไปอยู่ในท้องอ่ะมันก็ทำให้ในท้องเราเนี่ยเหมือนแบบว่าเฮ้ยอิ่มเพราะว่า
มันเข้มข้นมาก ค่ะ
ใช่
เหมือนมีแบบมีอาหารอยู่ในท้อง
ใช่
เอฟซี กดซื้อกินเลยเพราะว่ากลิ่นหอมอร่อย
อิ่มนานขึ้นไม่ปวดบิดและ
ต้อง
อืม
ถ้าเป็นวุ้นอย่างนี้ทานยังทานง่ายอยู่นะมันจะมีความแบบหอมเมลอนเมลอนแล้วก็ทานง่ายมากอย่างนี้
เฮ้ยเป็นไรอ่ะเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
แคลเซียมก็อร่อย
อร่อย
ของเขาดีทุกอย่างจริงแต่แคลเซียมอยู่อยู่กับผมมาเป็นปีนะผมก็ไม่รู้ว่าลูกค้าคนเดิมจ้างผมเนี่ยแต่ผมบอกเลยว่าต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับฟางลูกค้าลูกค้าเจ้าเดิมมะเนี่ยหรือว่าเขาเขาสุ่มจ้างไปเรื่อยแต่ผมบอกให้เลยว่า
ไม่เขาตั้งใจจ้างพี่อยู่แล้ว
เขาตั้งใจจ้างผมเนี่ยแคลเซียมเขาอร่อยจริง เอฟ ซี กดซื้อเลยใครที่รู้สึกว่าร่างกายขาดแคลเซียมนะครับมันจำเป็นต่อชีวิตคุณมากกดซื้อเข้าไปเลยครับแล้วก็ฉีกกินง่ายนิดเดียว
เออ
อร่อยมากๆเลยนะครับผม
ต้อง พี่แน็กชอบมากอันเนี้ย
เขามี zinc ด้วยนะผมบอกให้สำหรับผมเล็บผมร่างกายทั้งตัวเลยเออไบโอตินอะไรนะ
ไบโอตินไบโอติน
อ่า
เต็มไปหมดเลย
ใช่มีไบโอตินด้วย
แล้วก็อืมแล้วก็ที่สำคัญเขามีอันนี้ด้วยอันนี้ผลิตภัณฑ์ผมนะครับ
สเปรย์
ต้อง
ผม
ซื้อทานกันทุกคนซื้อทานกัน
เวอร์ลีน่าสิบเอ็ดเอ็กซ์ ตัวนี้เลยฉีดเข้าไปทั้งผมฉีดเข้าไปทั้งแบบผมเนี่ยฉีดป๊าบป๊าบปั๊บเนี่ยมันจะรู้สึกเย็นกลิ่นหอมชื่นใจพอฉีดปุ๊บนวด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 นะครับเย็นทั่วกระบาลเลยนะครับผม
ถูกต้อง
หอมมากๆคุณเกรซี่คุณกดซื้อไปยังครับอันนี้
<laughs> ลูกพี่พูดเก่งจัง
คุณเกรซี่ คุณเกรซี่ก็พูดภาษาอังกฤษเก่ง
ลูกพี่พูดเก่งจังพี่เกรซี่
จริงเห
พูดภาษา
บอก
รอ
อังกฤษแบบว่าแบบแบบฝรั่งเลยเออเล่นกีตาร์ก็เก่งกว่าพวกเราเป็นผู้หญิงนะแต่เล่นกีตาร์เก่ง
เฮ้ย พูดจริงปะ เออเท่อะ
เท่มากกีตาร์เบสเล่นได้หมดทุกอย่างเลย
เบสเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าบ้านเขาเป็นบ้านเขาน่าจะขายเครื่องดนตรีมั้งไม่รู้เห็นอยู่แต่เครื่องดนตรี
เลยเหรอ
เอฟ ซี ใครที่แบบรู้สึกว่าหัวเริ่มบางหรืออะไรนะฟางใช่ไหมฟางเออ
ครับใช่ครับหนูเนี่ยแหละ
ตรงไหนที่หัวเริ่มบาง
นี่หนูเนี่ยแหละฉีดเลยอ่ะพี่
ฉีดเลยแก
เออเออเนี่ยฟางออกมา
ฉีดเลย
พี่พี่ฉีดมาเลยอะ
นี่นี่เออเออ
พี่ว่าใช้
เออ
อ่ะ
หนัก
ฟาง
ไม่พี่ต้องฉีดเยอะๆ
ฟางคือชอบผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้
ไม่พี่ต้องฉีด
ฟางถูๆเลย
มาก
เยอะๆต้องฉีดเยอะ
มันเย็นมาก
เออ
คือพี่ลองเปิดขวดแล้วราดเลยไหมล่ะ
มันเย็นด้วย ใช่ฟาง ฟาง หอมป่ะเอ
หอม
อ
หอม
เฮ้ยมีเพลงอะไรให้ฟาง
โอ้เย็นอ่ะ
มันเย็นใช่ป่ะ
เต้นป่ะ
มันเย็นใช่ป่ะ มันเย็น
ไอ้ฟางอยากเต้น
ไม่ ถามหรือยัง
เออเอาไม่ไม่จำนวนวางโทรศัพท์แล้ว
เออเยอะ
อืม
เอ๊ะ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 
เออเออ เอาไป
เออ
เจะ เออ
ๆดูขอแรงกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
เออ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 
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ได้เขามาจีบไอ้ไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ๊ะพอแล้วเดี๋ยววิกหลุด
พอละไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวช่องบินเออ
ไม่ เดี๋ยววิกหลุดเดี๋ยววิกหลุด
ไม่
เดี๋ยววิกหลุดอะไร
เอฟ ซี ผมเตือนไว้ก่อนนะพวกนี้มันเข้มข้นฉีดนิดเดียวมันก็เย็นทั่วหัวแล้วนะ
ถูกต้อง
แล้วก็คือใช้ใช้ใช้เป็นประจำ
เย็นมาก
ต้องใช้เป็นประจำทุกวันนะครับผมส่วนผสมดีๆราคาไม่แพงแบบนี้
ครับผม ถูกต้อง
คุ้มเลยคุ้มเลยอืมเฮ้ยแต่หอมหอมจริงหอมจริง
หอมจริงหอมจริง
หอมฉีดง่ายส
หอม
มันเย็นมันเย็น
เปรย์ฟุ้งอันเนี้ย
จริง
ชอบที่มันเย็น
คือถ้าอากาศร้อนฉีดตามตัวก็เย็นสบายด้วยวันนี้ผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับผลิตภัณฑ์นี้แล้วก็มีอะไรนะ
ใช่
ค่ะ
เมื่อกี้มีแคลเซียมไฟเบอร์
ไฟเบอร์มีแคลเซอร์
ไฟเบอร์
ขอให้ลูกค้ามีความสุขมากเจอสิ่งดีๆนะครับ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ผม
ะ อร่อยจริง
ต่อมา อันเนี้ยผลิตภัณฑ์น้ำหอม
เฮ้ยยี่ห้อนี้คุ้นๆเว้ย
มักเน่
มักเน่
มักเน่แปลว่าอะไรคะพี่ชาลี
เฮ้ยผมคุ้นอยู่ผมคุ้นอยู่
มักเน่
อุ๊ยกลิ่นนี้หอมมาก
น้องน้องเล็กน้องเล็ก
เอ้ยผมคุ้นอยู่ผมคุ้นอยู่
น้องเล็กน้องเล็ก
กลิ่นนี้หอมมาก
คุณอยู่
เฮ้ย
คุณอยู่ ไม่ไม่รู้
เอฟ ซี เตรียมกดซื้อได้เลย
อุ้ยอันนี้ อันนี้หอมเลิศ
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นนี่นี่
อันนี้อันนี้หอมอีกแล้วอันนี้อันนี้
เห็นขวดเล็กแค่นี้ผมจะบอกให้
พกพาพกพานี่อันนี้หอมเออ
พกพาอันนี้หอม
เอาไม่ใช่น้ำหอม
ไม่ใช่
อะไรอะไร
ไม่ใช่อะไรวะเอออันนี้คืออะไร
น้ำหอม หอมกลิ่นนี้หอมอะไรอ่ะ
หุยก็หอมน้ำหอมเขาไง
ไม่กินอะไรหอมมาก
เอฟ ซีขวดเล็กแค่เนี้ยฉีดไปหอมแบบ หุย
เฮ้ยหอมจริงหอมจริงหอมจริง
หอมมากนี่นี่นี่คือฉีดบอกเลยนะเพื่อนๆฉีดแค่ครึ่งจึกครึ่งจึกพอสวัสดีครับผมโอ้หน้าตาคุ้นมากเลยครับผมโอ้เฮ้ยช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยว่ามีอะไรแบบเจ๋งดีอย่างไรบ้างเฮ้ยขวดขวดเล็กนี่คืออะไรอ่ะทำไมมันราคาขายหรือว่าให้หรืออะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณคุณคุณมาก อ่าวันนี้ ขวดเล็กคือน้ำหอม ราคาขายครับน้ำหอมไซส์เล็ก
เท่าไหร่อ่ะ
สามมิลลิลิตร จริงๆเอามาแจกนะวันนี้
เอาสรุปวันนี้ให้หรือ
อ้าว
เอาเหมือนเอามาแจกนะ
อันนี้วันนี้
เราจะขายตัวใหญ่ตัวใหม่เนี้ยกลิ่นกลิ่นใหม่นะ
เออเออ เฮ้ย ครับ
เดี๋ยวให้ลองลองก่อนว่าชอบชอบชอบ
ลองลอง
อุ้ยลองลอง
กลิ่นไหน อ่าอันนี้จะเป็นกลิ่น อันนี้เลย After Dew จะ After Dew จะมี
After deal
ใช่
ความแบบหล่อความเท่ เหมือน
อืม
อุ้ย
อาบน้ำใหม่
โคตรหอมเลย
ร้อย
ใช่
ใช่
ยัง
หอมไหมอ่ะ
สวัสดีครับ
ลองดมก่อน
แม่
มาด้วยกันมาด้วยกัน
ดีค่ะ
เฮ้ยไม่ผมจะบอกเรื่องนึงก่อนที่ผมได้สัมผัสคือไอ้ขวดกับหัวสเปรย์เนี่ยของดีมาก
อ่าอ่าอ่า
เอฟ ซี กดดีๆนะมันพุ่งกระฉูดออกมาแบบเต็มเหนียวเลยเดี๋ยวให้
ละอองดีมากละอองดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินกินนี้กินนี้ฝาดำนี้จำไว้ก่อนอันนี้อะไรนะ
After Dew ครับ
After deal
After Dew
ไปดิวอะไรมา
After Dew มีพรีเซนเตอร์ชื่อชื่อ After Dew อ่ะกลิ่นนี้นะเดี๋ยวบอกก่อน
แอนดิวแอนดิว
เฮ้ยเดี๋ยวผมอธิบายก่อน
อ่ะ
อันนี้หอมแบบหอมแบบเท่ๆหอม
ของผู้ชายผู้ชาย
หอมแบบหอมสวยหรูอันนี้ หอมแบบผมชอบไอ้สีชมพูนี่คือหอมแบบหอมแบบสีชมพูอ่ะมันหอมมาก
หวาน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  fruity fruity หน่อยจะออก fruity สดชื่น
พุตตี้สดชื่นสดชื่น
หุยหอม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 อันนี้หอมมากเลยขวดแพงไหมเนี่ยเท่าไหร่
สดใส ไม่แพงราคาเท่าไหร่นะพี่จำตะกร้าไม่ได้
ไม่แพงค่ะวันนี้นะคะสามสิบมิลลิลิตร นะ สามร้อยยี่สิบเก้าบาท
แต่กลิ่นหอมมากนี่เต็มแบบนี้เลยพี่แซมลองซูมดู
ขวดน่ารักมากขวดน่ารักมาก
เลยแพ็กเกจน่ารักมาก
Packaging สวยมากน่ารักมาก
ไม่แล้วคุณแล้วคุณได้แพ็กเกจแบบนี้นะ
จริงๆ
โอ้ได้ไปทั้งกล่องนี้
หลา
ใช่ได้ทั้งกล่องแบบนี้ใช่เปิดมาก็จะเจอขวดนี้เลยมี
ด้วยได้ตัวนี้ด้วย
เฮ้ย
ทั้งหมดสองกลิ่น
เอฟ ซี เอฟ ซี หอมทั้งสองสองกลิ่นเลยแต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยผมว่าน่าจะชอบกลิ่นนี้มากๆ
ผู้หญิงแนะนำกลิ่นไหนคะ
สองกลิ่นเลย
ควรสองกลิ่น
หอมทั้งสองกลิ่น
ใช่
ควรสองกลิ่นใช่และมันเป็น
ควรสองกลิ่น
perfume นะติดทนมาก
เฮ้ยอันนี้ผมรู้จักเจ้าของเขาเนี่ย
อุ้ย
รู้จักรู้จักคุณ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 เออ
คุณคุณอยู่อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเออ เออใครขวดอะไรหมดเอานี่ไปโยนเล่นได้ด้วย
<laughs>
ใส่นิ้วเล่นอะไรตามใจเลยหรือว่าโต๊ะสนุกหมดพอดีเลยลูกไอ้ลูกสีชมพูหายไปเอาไปวางยิงปุ้งปุ้งเลยเออ
รีบกดรีบกดเลยรีบกดเลย
อันนี้กดเลยราคาเท่าไหร่ย้ำอีกทีนึง
ทำไมทำไมอันนี้ขึ้นราคาดีมากเลยอะ
อะไรอะไรห้าสิบเก้าบาทอย่าอย่าเนี่ยเดี๋ยวผิดพลาด
ใครได้เท่าไหร่
หรือว่าอันนี้มันคืออันนี้
อะไรห้าสิบเก้าบาทอ่ะ
ห้าสิบเก้าห้าสิบเก้าเป็นไซส์เล็กค่ะ
เอ้ยชิบหายแล้วกด
น่าจะไซส์เล็ก
เป็นไซส์เล็ก
ไซส์เล็ก
อ๋อไซเล็กไซเล็กนี้
ใช่ไซส์เล็กสามมิลลิลิตร
เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นเล็กๆแบบนี้นะพกพาไปข้างนอกสะดวกเลยและที่สำคัญคือฉีดทีนึงนี่กลิ่นแบบ
กลิ่นหอม
กลิ่นหอ
เนี่ยหอ
หอม
มมาก
มมากหอม
ใช่
ฟ้าฟ้าลองมาดูอัน
แพง
ติดทนนานมาก
นี้พูดจริงพูดจริงอ่าไปห่างๆดู
ใช่ใช่
คือกลิ่นแบบหอมเลย
อืม
คิงคุ้งคิงคุ้ง
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม
พี่
หอมจริงหอมจริงหอมจริง
ราคาดีมาก
นี่นี่นี่มานี่มานี่
เอะ
หนูอยากลองสีชมพู
อ่าใครกดเลยอันเล็กนี้นี่เดี๋ยวกดให้
อันนี้เท่าไหร่
นี่เราเคยนะได้เป็นกล่องแบบนี้เลยนะ
ใช
กล่องสวย
่
กล่องน่ารักมากอันนี้เป็นแบบพกพาเวลาไปเที่ยวไง
มากพี่ โหละอองออกดีมากเลย
แบบ
ใช่เนี่ยเราพกแบบง่ายๆอย่างพี่นายเนี่ยพกอย่างนี้ได้เลย
อ่ะ
ครับพกได้เลยเออพก
อย่างเงี้ย พกได้มันมันพกง่ายมาก
ขวดเล็กแค่นี้นี่หรือว่าจะเหน็บไว้ตรงหูก็ได้ไม่มีใครรู้เออเหน็บไปเลย
ใช่ ไม่ต้อง
เอานี้ไปตั้งโต๊ะเครื่องแป้งคือคุ้ม
อ่า
ก็คุ้มแล้ว
แล้วใช่
เออ อุ้ย
คุ้มแล้ว
ไม่แต่จะบอกว่าวันนี้นะถ้าซื้อขวดขวดไซส์เนี้ยสามสิบมิลลิลิตรอ่ะ
ครับ อืม
พี่ให้อันเนี้ยฟรีเป็นลิปนะสองอันวาเลนไทน์
ใช่
อ้าว
เฮ้ย เอ้ยช่วง
อ้าวไม่กดได้ไง
ช่วงวาเลนไทน์แล้ว
ใช่
จริงให้ก่อน
อาชีชี้เข้ามาดูนี่อาชี
ไม่กดได้ยังไง
น่ารักมากอันนี้ทาได้แก้มตาปากนะ
อุ้ยอาชีอาชีนี่มีคู่
แก้มตาปาก
ใช
ไหนแนะนำเลยอย่างนี้น่ารักป่ะอาชีอ่ะลองลองลองขายดูอ่ะลองลองแตะ
่ อ่ะพี่ให้ให้น้องซีลองให้น้องซีลอง
พี่รับประกันเลยว่าของเขาเนี่ยเนื้อคงเนื้อครีมเนื้ออะไรเรียกไม่ถูกแต่
อันนี้แบบ สุ่มสีใช่ไหมคะ
สุ่มสีเราสุ่มสี
สุ่มสีใช่
ไม่หนูชอบสีที่เป็นสีทองที่มันเปลี่ยนค่า
แจก
พี เอช
เบอร์หนึ่งเบอร์
อ๋อเบอร์หนึ่งเบอร์
มีอันนั้นหนู
หนึ่งเบอร์
หนึ่งตอนนี้
มีอันนั้นหนู
หนึ่ง
ไม่มีหมดไปแล้วมั้งแต่ว่าเราจะสุ่มให้นะ
มีอันนั้น หนูมี
คุยอะไรกันวะกูไม่รู้เรื่อง
ใช้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
เลยอ่ะ
อ่าเห็นไหม
ใช้อยู่แล้ว
หนูมีหนูมีหนูมี
อันเนี้ย มีใช่ไหม
มีค่ะมี
สองห้าหก
พี่ให้สองอัน
กินแบบ
ถ้าซื้ออันเนี้ย
รอ
หอมมาก
พี่ให้ฟรีสองอันแล้วก็ให้ไซส์เล็กเพิ่มอีกอันหนึ่งด้วย
เอาจริงเหรอคะ ว้าย
คุ้ม
สาม
ให้สามนะ
คุ้มมากๆเลยค่ะกดเลย
อืม
แม่ทุกคนใน
ค่ะ
กดเลย
หัวใจเล็กๆอะ
กดไปให้
ใช่
ดีมากใช้ดี
แฟน ใครมี
ใช่
มาก
แฟนกดให้แฟนใครมีคนคุยก็กดให้คนคุย
แล้วก็แถมอันนี้ด้วยนะ
ใช่ใครอยู่คนเดียวก็
เออนี่
หลาย
เออ
กดให้ตัวเอง
คนก็ซื้อหลายอัน
ไอ ไอไอหนุ่มหน้าขาวนั่นก็ใช้ได้นะ
เออ
จริงๆเนี่ยอันอันเนี้ยอันเนี้ยอาชีพลองอธิบายก่อนว่าใช้ง่ายยังไงบ้าง
อันนี้คือทาได้ทั้งตาแก้ม
ลองควักให้ผมมาดูเนื้อดี
จากแก้ม
ปาก
ทาแก้มปากเลย
ปากได้เลยเนื้อดีมากเป็นเหมือนลิ
ใช่ค่ะ
ทุกคนอันเนี้ยอันเนี้ยใช้ดีจริงแล้วติด
ปบาล์มนะทุกคน
ใช่
ใช
ทนทั้งวัน
่
สีคือแบบ
มาก
เรา
สี
ธรรมชาติ
เคยเจอกันที่ไหนไหมครับเนี่ย
ธรรมชาติ เราเจอกันบ่อยมาก
อ๋อคุ้นคุ้นเคยคุ้นเคย
หนูได้แล้วหนูดม
สนุก
หนูชอบ
มาเนี่ย
เลย
ชอบกินไหนชอบกินไหน
หนูชอบสองกลิ่นนี้สองห้าหกกับนี่
น้ำหอมเยอะจริง
เดมิซีน
เดมิ
เดมิซีน
ใช
สอง่ห้าหกจะหอมแบบผู้ชายแบบ
แป๊บแป๊บอาชีถูจนจะทะลุอันนี้ไปแล้วให้อาชีได้ขายก่อน
อ่ะ <laughs> ไม่แต่ว่าแต่ว่าโชว์ได้นะสีแบบสีน้องน่ารักมาก
สีมันแบบ
ไม่ชอบตรงที่มีเนี่ยอันเนี้ยแท็กอะ
ใช่อันเนี้ยให้ฟรีนะ
แบรนด์แบรนด์นี้ชื่อ
ใช่
น่าร
อะไรครับบอกอีกทีนึง
ัก
มักเน่คอสเมติก
มักเน่ผมบอกเลยนะครับเน่ตัวพวกนี้ดี
มักเน่
ตัวดังตัวนี้ตัวดัง
มากตัวดังแล้วคือขายอันนี้อันนี้พูดแบบจริงๆนะเขาเขาขายดีมากอยู่แล้ว
คืออะไรอะคะใช่ค่ะ คือ
อายแชโด
อายแชโดว์
ตัวพวกนี้
ว้า
อาร์เอฟ
ว
ซี ช่วยกันยืนยันหน่อย
ตลับเดียว
ของดีจริงไหมแบรนด์เขาแล้วมีให้เลือกหลากหลายสีมากแต่ว่าอันนี้ผมบอกเลยว่าเขาทำมาของดีแน่นอนผมรับประกันเลย
แล้วเธอขายถูกมากเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะคือหนูนี่เอากดไปให้แม่ใช้
นั่น
เพราะมันพกง่ายสำหรับผู้หญิงที่แต่งหน้าไม่เป็นเพราะว่า
อ่า
ใช่ค่ะ
จิ้มอันนี้ปุ๊บแล้วก็อีกอันนึง
แล้ว
ใช่
ใช่
เป็น
ใช้ง่ายเลย
แล้วเป็นเนื้อมูสด้วยนะเดี๋ยวขอแบบซูมใกล้ๆคือสีแบบโคตรจะชัดอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เน้นขายตัวไหนไหมครับผม
เดี๋ยวพี่ลองให้ดู
ค่ะน้ำหอมได้เลย
เนี่ยทุกคนดูดิ
สีชัด
ค่ะพี่แน็กมากเลยค่ะ
ได้แล้วเข้าเข้า
ทำยังไงที่มันเห็นเนี่ย
โอเคค่ะ
ทำยังไงดีหมุนป้าย
นี่เดี๋ยวให้คนสวยเขา
เห็นไหม
แข่ง
ขายหมอมแป๊บนึงนี่
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
พี่
คนสวยช่วยอธิบายหน่อยครับผม
ค่ะก็คือ
เออเออเออ
เรามีด้วยกันทั้งหมดหกกลิ่นนะคะทุกคนค่ะสามารถเลือกไปลองได้ใครชอบแนว
อืม
sport sport แนะนำสองห้าหกเลย
สองหกคือตัวไหนครับ
สองห้าหก
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
นี่เลยที่พี่คงถิงชอบนะคะ
อืม
อันนี้มันจะมีหอมแบบหอม sport sport หอมผู้ชายสะอาดสะอาดแบบใส่ออกกำลังกาย
ใช่สะอาดแบบ
อ่า
ใช่เหมือนอาบน้ำมาสิบรอบ
หอมแบบ หอมเท่หอมหล่ออันเนี้ยสองห้าหกกดไปได้
แต่ถ้าหกหนึ่งหนึ่งนะดู
อ่า
counter brand เลยนะพี่แน็ก
กลิ่นนี้จะแบบ
อืม
เธอลองดมดูก่อน
ดอกไม้ดอกไม้
เธอรู้แน่นอนว่ามันกลิ่นของอะไร ยังไงล่ะ
ของคุณเจน นะ
ไม่ใช่
อ่า อะไรนะอ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ เราดู counter brand มา
ใช่คือกลิ่นนี่คือ
เออ
แบบ counter brand เลยหอมจริงนะผมบอกเลยว่าพี่ที่ถือโทรศัพท์เนี่ยอายุเยอะแล้วแต่หน้ายังเด็กอยู่แน่ผม้จำได้หมดอ่ะเออ
เฮ ย เขาจำได้เขาจำได้เขาจำได้
เออเออเฮ้ยเฮ้ย เอฟ ซี หอมทุกกลิ่น
อันนี้หอมหวานหวาน
ยิ่งสีชมพูนี่คือหอมแบบมันแบบ
ใช่เดมิซีคือของแบบสดชื่น
ใช่
เฮ้ย
อ่าคุณนิ้วนิ้วนิ้ว
กลิ่นนี้กลิ่นนี้ เอฟ ซี ที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ชายคุณซื้อไปฉีดผมรับประกันหอมมากมันเป็นหอมที่แบบ นุ่มหอมขนมนิดๆหอมนุ่ม
ใช่ค่ะ
อ่า
นวลแบบคือไม่รู้อะแต่ฉีดออกมามันกลิ่นเป็น
ใช่
หอม
สีชมพูเลยอะ
มีวานิลามันมีวานิลา
เออเอออ้าผมว่าแล้วทำไมผมถึงชอบ
อ่า เนี่ยให้เนี้ยฟรีนะสามชิ้นเนี้ยให้ฟรีนะ
ใช่
แค่กดน้ำหอมขวดใหญ่นี้
ใช่ขวดน้ำหอมขวดใหญ่ขวดเดียวอ่ะให้อันเนี้ยสองอันและขวดไซส์เล็กสามมิลลิลิตรด้วยไปเลยสามชิ้นและ
แต่ได้นี้ด้วย อ้าว
เนี่ย
ราคานี้คือได้สามชิ้น
ใช่
ใช่
เฮ้ยทุกคน
คุ้มมาก
ไม่กด ไม่เคยลดที่ไหนเลยนะ
หนู
ตะกร้าทำพิเศษที่นี่ที่เดียว
ถ้าสมมติว่าลงไลฟ์ทุกคนจะไม่ได้ราคานี้
เออ
ไม่ได้โปรนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงมีไม่ถึงร้อยด้วย
ไม่โกหกนะ ผมเห็นไปไลฟ์นู้นก็ถูกไลฟ์นี้ก็ถูกชัวร์ปะเนี่ยอ่า
ไปดูได้เลยไม่ไม่เคยแจกไม่เคยแจก
แต่ไลน์นี้ถูกกว่า
โอเคโอเคเฮ้ยแต่นี่ทำมาเป็นพิเศษเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ช่วงวาเลนไทน์ไง
เอฟ ซีน่ารักมากเลยนะอันเนี้ยอันนี้น่ารัก
เออ
ใช่เอาไปห้อยห้อยกระเป๋าห้อยกุญแจได้เลย
มากเลยนะ
แล้วก็แต้มทาได้
น่ารักมาก
น่ารักเลยนะ
เลย feel ดีมาก
และคือแบบเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะแบบว่าถ้าแบบถ้าทา
เป็นเนื้อบาม
เป็นเนื้อ balm
เออเนื้อ balm แบบทาดีติดสวยเลยอ่ะหลาย
ปากชุ่มชื้น
ใช่ปากชุ่มชื้น
คนก็คือทาจริงคนใช้จริงกันเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ ใช่
ของพี่เจนของของเจ้าของเขาทำมาดีชัวร์ใช่ไหม
ทำดีทำดีมักเน่คอสเมติกทุกคนรีบกด
รับประกันเลยแหละ โอ
ถ้า
ได้เลย
ถ้าเกิด้ว่าทุกคนตอนนี้รีบกดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า
จะไปเตะบอลที่ไหนเนี่ย
ฮะ
<laughs> ถ้าเกิดว่าลงไลฟ์แล้วราคานี้ไม่ได้แล้วนะ
เปลี่ยนชุด
ใช่ค่ะ
ราคานี้ไม่ได้แล้ว
อายแชโดว์ใช่ไหม
ซื้อขวดใหญ่ได้
มันเลิศแต่มันตัวแม่
เล็กไป
อ่ะเดี๋ยวให้
อะ
ด้วยแล้วก็
เดี๋ยวให้มาลองหน้ากล้องก่อน
ใช่
ได้สองชิ้นเลย
นี่ไปด้วย
อ่ะเดี๋ยวให้น้องหญิงลองอายแชโดว์หน้ากล้อง
สามชิ้นเลย
หนูฟังหนูฟัง
หน่อย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหนูป้าหนูเข้าบ้าง
นี่ทุกคน
เขาใช้อยู่แล้ว
แมนอุ้ยแต่ว่าหนูชอบสีนี้อ่ะคุณแม่สีนี้ได้ไหม
อ่าได้ได้เลยได้เลย
เอาสีนี้ดีกว่าอ่ะคุณแม่ใส่
รุ่นนี้จะมีสองฝั่งนะทุกคนจะมีแบบ matte แล้วก็แบบ
แบบ
shimmer นี่ซูมได้เลยนะสีจะชัดแบบ โคตรจะชัดเลยเนื้อเป็น
แล้วเดี๋ยวหนูทา glitter ด้วยอ่ะ
อ่าเนื้อเขาเป็นเนื้อมูสนะแล้วเราใส่วิตามินแบบจัดเต็มจริงๆบำรุงผิวบำรุงเปลือกตาไม่ให้เหนียวไม่ให้ย่นด้วย
ว้า
ใช
และยังช่วยแบบว่าพวกริ้วลงริ้วรอยเนี่ยช่วยหมดเลยนะดู
่
เธอ
ดิเนี่ยพอหลับตาเล่นแสงเลย
ใช้ง่ายมาก
ราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทเองนะทุกคน
เท่มา
ได้สองฝั่งแบบเนี้ย
ก
ใช่ค่ะ
แบรนด์เนี้ยเขาเลิศนี่เขามี
จริง
จริงทุกคนรีบ
สีสายฝอด้วย
ใช่เลือก
รีบกดได้เลย
เห็นไหมล่ะ
สีได้เลย
รีบกดได้เลย
เลิศอ่ะเลิศอ่ะ
เราคิดมาให้แล้วเพราะมันใช้ง่ายมาก
ใช่ไหม
เออแล้วมันใช้ง่ายไม่ต้องมีทริคอะไร
คือหนูคิดว่ามันน่าจะติดทนมากเพราะมันเป็นเนื้อแบบเนี้ยทุกคนและ
ใส่สอง
เนื้อมูสเนื้อมูส
glitter เขาอะไม่ใช่เป็นแบบว่าก้อนๆแล้วแบบว่าร่วง
ใช่
ใช
หล่น
glitter
่
ทิ่มเข้าตา
เม็ดละเอียดสวย
ใช่ทุกคนอันนี้เลิศอันนี้เลิศแต่ว่าหนูชอบสีนี้มากสีนี้สวยดู
glitter สวยมาก ใช่ไหม
ดู glam มากค่ะทุก
เนี่ยสีแบบ
เบอร์
เลิศทุกคน
คน
สี่
กดตะกร้าได้เลยขอบ
เบอร์สี่แต่ว่าที่หนูใช้อะเบอร์ห้าทุกคนดูดิ
สีแบบโคตรจะวิงอ่ะดูดิ สีแบบ
เลิศมาก
glitter แพงมากนะ
จริงเหรอแม่
โลละหลายหมื่นหลายแสนนะเออ
เห็นป้าเขาเอาของดีมาให้
รีบเลยรีบเลย
กดตะกร้าได้เลยนะคะทุกคนัค่ะ
นี่ ใช่ห วใจของเขาก็ดีทุกคนหนูใช้อัน
เออ
แต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวก่อน
นี้
อ่ะ
ขอขอย้ำโปรน้ำหอมหน่อยนะอ่าตอนนี้นะซื้อแค่หนึ่งขวดไซส์สามสิบมิลลิลิตรนะครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
เราจะแจกตัวนี้เลยเป็นลิปบาล์มนะสองชิ้น
อ่า
สองชิ้นเลยแล้วก็แถมเป็นน้ำหอมพกพา
เลย น้ำหอมไซส์สามมิลลิลิตรแบบพกพา
ค่ะ
ใช่
ให้ไปเลยทั้งหมดสี่ชิ้น
สี่ชิ้น
ใน
อ่า
เลย
ราคาที่เบามาก
ครับ
ใช่
อ่
ผม
ค่ะ
าแล้วเป็น perfume ด้วยตอนนี้กดกลิ่นได้เลย
ค่ะ
โอเคขอบคุณ
มีแค่หนึ่งร้อยเซตนะ
กดได้เลย
มากเลยครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
จะไปเตะบอลที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปเตะบอลเตะบอลไปเตะด้วยกันนะโหแล้วก็เตะบอลอยู่ด้วยกัน
อ่า อ่าอ่าเราเราฉีดฉีดน้ำหอมก่อน
แมนแมนเตะบอล
เออเนี่ย
นะฉีดน้ำหอมก่อน
น่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆนักบอลจะได้เนี่ยเออ
อ่ามันกลิ่นมันกลิ่นสะอาด
เออวันนี้เตะเข้าโกด้วยนะ
ได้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 
เอฟ ซี เอฟ ซี
โอเค
ต่อไปนี่ผมมีเสื้อสวยๆ
โอเค
อ่า
เออ นี่ผมจะบอกให้ว่า ยี่สิบ ออเดอร์แรก
ได้ผ้านี้ไปด้วย
ได้อันนี้ไปด้วยนะครับผม เออ เท่ว่ะ
เลิศอ่ะอุ้ยทุกคนทุกคนเสื้อเฟี้ยวจริง
เลิศอ่ะ มีไซส์ด้วยนะทุกคน
ไม่ผมจะบอกก่อนว่ามันใส่สบายมากนะ
ใช่
ไม่น่าเชื่อนะ ยี่สิบ ออเดอร์แรกแถมผ้าเช็ดตัวนี้ด้วยนะครับ
เฮ้ย
อ้าวไม่มีใครแก้ให้กูเลย
ผ้าพันคอ
ไม่ใช่ผ้าพันคอ
เอ
อาจ
อ
เอาไว้เชียร์
จะยัง ผ้าเช็ดตัวอาจจะยัง
แล้วลายเท่มาก มีหลายลายให้เลือก ทุกคนสามารถเลือกลายในตะ
อันนี้หนาวใช่ไหมคะ